สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนาะมาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้นะคะอ่าจ๋าก็มีเลขเด็ดนะคะของนะคะ หนุ่มดอยตุงมือใหม่นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหนุ่มดอยตุงนะคะมือใหม่งวดนี้ให้ชุดไหนมาบ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะและอีกหนึ่งช่องนะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะนั่นก็คืออ่าช่องจ๊ะจ๋าชาแนลนะคะก็จะมีเลขเด็ดนะคะเอามาฝากเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ อ่ะมาดูนะคะชุดหนุ่มดอยตุงมือใหม่นะคะให้มานะคะก็จะมีชุดบนล่างเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าชุดบนกับชุดล่างนะคะให้มาชุดไหนบ้างนะคะซึ่งหนุ่มดอยตุงนะคะก็เป็นมือใหม่นะคะ มาดูเลขชุดสองตัวนะคะ จัดไปทั้งบนล่างเลยนะคะแปดเจ็ดนะคะ เจ็ดแปด สี่ห้า ห้าสี่นะคะ ต่อมานะคะหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ ต่อมา ห้าแปด แปดห้านะคะ อ่าอันนี้จะเป็นชุดบนล่างหนุ่มดอยตุงนะคะชุดสามตัวนะคะก็จะมีนะคะ แปดเจ็ดสี่นะคะ ต่อมานะคะ เจ็ดสี่ห้านะคะอันนี้นะคะจะเป็นชุด มือใหม่นะคะของหนุ่มดอยตุงเลยนะคะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะเอาไว้ให้เพื่อนๆเนาะ ลุ้นโชคกันนะคะ มาดูตัวเลขชุดต่อมากันนะคะ สำหรับนะคะเลขชุดนี้เนาะจะเป็นเลขชุดของ เลขลับนะคะ เฉพาะวงในนะคะอ่ามาดูการเลขลับเฉพาะวงในนะคะให้มานะคะในงวดวันที่ หนึ่งนะคะเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ อ่าให้มานะคะเป็นชุดบนล่างนะคะ ก็จะมี เก้าหนึ่ง นะคะ เจ็ดสอง ห้าหก และ สามสาม สี่ชุดเช่นเดิมนะคะสำหรับเลขลับเฉพาะวงในนะคะ เพื่อนๆก็เอาไว้ไปลุ้นโชคกันนะคะ อ่ามาดูชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะเป็นเลขของนะคะหวยลับห้อง วี ไอ พี นะคะ หวยลับห้อง วี ไอ พี นะคะ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาดูกันนะคะ ชุดสามตัวบนนะคะ จัดให้มานะคะ สามตัวบนนะคะ สองตัวล่างนะคะ อันนี้นะคะทั้งหมดนะคะจะ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของแอดนางฟ้านะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชุดสามตัวบนให้มามีตัวไหนบ้างนะคะ สามตัวบนนะคะให้มา เจ็ด แปด หนึ่ง นะคะ และ เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะ สองตัวนะคะ สอง หก และ สอง เจ็ด นะคะ ชุดสองหางนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะอ่า สำหรับนะคะวันนี้ก็ แอดนางฟ้าก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเลขชุดในวันนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูชุดต่อมานะคะ สำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะ จะเป็นเลขตารางนะคะ ของอาจารย์ธนากรนะคะ มาดูกันนะคะ เลขตารางของอาจารย์ธนากรนะคะ แนวทางนะคะ หนึ่งเมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลขตารางนะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะ อ่ะมามาเริ่มกันเลยนะคะ และจับคู่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นชุดเด่นด้วยนะคะอ่ะตารางก็จะมีนะคะ สี่ สาม ศูนย์ นะคะ มีเจ็ด มีหก และสองนะคะอ่ะมาจับคู่กันเลยนะคะ จับได้นะคะบนนะคะเด่นเลยนะคะ สี่ สาม ศูนย์ นะคะ สองตัว สาม ศูนย์ นะคะ ล่างเด่นนะคะ เจ็ด สาม นะคะ ล่อง เจ็ด แปด และเจ็ด ห้า นะคะ อันนี้จะเป็นชุดรองนะคะ ซึ่งนะคะตัวเลขทั้งหมดนะคะ บนนะคะ ก็จะได้ สี่ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ นะคะ ล่าง เจ็ด สาม นะคะ ล่อง เจ็ด แปด เจ็ด ห้า นะคะอ่ะอันนี้จะเป็นเลขตารางของอาจารย์ธนากรนะคะ เพื่อนๆก็ นำไปลุ้นโชคกันได้เลยนะคะ เอามาดูนะคะ มาดูตัวเลขชุดต่อมานะคะ สำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะ เป็น เป็นเลขฝันวันพระนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลขฝันวันพระนะคะ มีชุดไหนกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเลขฝันวันพระนะคะ ซึ่งนะคะหากนะคะ ฝันนะคะจะเป็น ให้ซื้อขึ้นซื้อลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ซื้อขึ้นซื้อลงด้วยนะคะ ตัวหน้านะคะ เราก็จะได้เป็นสองห้าสองนะคะ ตัวขึ้นตัวลงนะคะ อันนี้นะคะ ชุดสองตัวนะคะ ห้าสามกับห้าสองนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเลขชุดฝันวันพระนะคะ เพื่อนๆก็ ติดไว้นะคะ ลองเอาไว้ไปลุ้นโชคกันดูนะคะ ไม่แน่นะคะ อาจจะ มีโชคร่วมกันนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ เป็นเลขนะคะ มาดูนะคะงวดวันที่หนึ่งนะคะเมษายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ เด่นนะคะ เด่นห้ากับสี่นะคะเป็นชุดบนล่างเลยนะคะจัดไปบนล่างนะคะ ชุดสามตัวนะคะให้มา แปดสี่สองนะคะ แปดห้าสองและสองห้าหกนะคะอันนี้นะคะจะเป็นเลขชุดสามตัวนะคะมาดูสองตัวนะคะ สองตัวก็จะมีนะคะสี่สอง ห้าสองและห้าหกนะคะ ต่อมานะคะ สามสี่ สี่หก สี่แปดและเจ็ดสี่นะคะซึ่งนะคะเลขชุดนี้เนาะอ่าจะเป็นนะคะ แค่แนวทางนะคะตามสูตรด้วยนะคะ อ่าชอบก็จัดนะคะ อ่ะเพื่อนๆลองเอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะสำหรับเลขชุดนี้นะคะ และยังฝากนะคะฝากอีกหนึ่งชุดนะคะอ่าฝากหนึ่งชุดนะคะ ไปเลยนะคะไม่ต้องกลับนะคะ อ่าชุดนี้นะคะเป็นเลขชุดสามตัวนะคะ ศูนย์หกแปดนะคะและ สามหกแปดนะคะอ่าชุดนี้นะคะแจกฟรีนะคะ สองพฤษภาคม หกสามนะคะอ่าติดไว้ลุ้นโชคกันดูนะคะชุดนี้นะคะ ไปไม่ต้องกลับนะคะ สำหรับนะคะวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลนะคะเด็ดๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ